สวัสดีครับ uutrader จาก UU School Trading กับคลิปนี้จะแนะนำวิธีการใช้งานสคริปต์ Price is King นะครับ ก็ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตัว Input นะครับ Basic Setting นะครับ ก็จะมีตัว Period ของ อาร์ เอส ไอ นะครับ แล้วก็การเปิดปิดการใช้งานของ ตัว อาร์ เอส ไอ Filter นะครับ แล้วก็ Body Ratio นะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะควบคุมตัว เนื้อเทียนกับตัวไส้เทียนนะครับ วิธีการคำนวณเป็นอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวผม เปิดตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะอธิบาย ให้กับเพื่อนๆได้ทราบสักนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ เอา อ่า เปิดขึ้นมาปุ๊บ start ตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับเนื้อเทียนนี่เนื้อเทียนนะก็คือส่วนนี้ส่วน body นะครับแล้วก็บนสุด high ตรงนี้นะ high นะครับแล้วก็ low สุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะเรียกว่า range นะครับ นี่ก็คือเอา body นะครับเทียบกับเนื้อเทียนทั้งอ่า เอาเนื้อเทียนนะครับเทียบกับตัวแท่งเทียนรวมไส้ด้วยนะก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะต้องมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราถึงจะอนุญาตให้ผ่าน แล้วตัวเลขอื่นได้ไหมได้นะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ ก็ได้นะครับหรือ หกสิบ แปดสิบ ก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ได้หมดนะเดี๋ยวผมใส่ศูนย์ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะ test จุดเข้าออเดอร์กันนะครับผม apply ไป ทีนี้เรามาดูตรง จุดเข้าออเดอร์นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด จุดเข้าออเดอร์นะครับรูปแบบวิธีการเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ ยกตัวอย่างอันแรกก่อนนะครับกลุ่มแรกนะครับอันนี้เรียกว่ากลุ่มที่สองนะครับอันนี้เรียกว่ากลุ่มที่ หนึ่งนะครับมีสามกลุ่มไหมมีนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่ สามนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่ สองนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่ หนึ่งนะครับ หลักการเหมือนกันทุกแบบนะครับทุก สิบเอ็ด เข้าออเดอร์เนี่ยหลักการวิธีการคิดเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมจะยกตัวอย่าง อันเดียวก็พอนะครับ entry อ่าหนึ่งนะครับ กรณีขาขึ้นนะครับขาขึ้นก็ มีแท่งเขียวขึ้นมากลืนกินแดงนะครับ กลืนกินแดงนี้ กลืนกินขึ้นไปนะครับอันนี้คือกลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มนี้ทีนี้อีกกลุ่มที่หนึ่งก็คือ กลืนกินอีกรอบหนึ่งอันนี้มันไม่ขึ้นใช่ไหมอ้าวไม่เป็นไรไม่ขึ้นไม่เป็นไร อ่าก็มีอ่ากลืนกินอีกสมมติมีอันนี้ขึ้นมาอีกแบบนี้นะนี่ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งอ่ากลุ่มที่หนึ่ง ก็คือ engulfing รวมกับ engulfing นะครับ combination นะครับก็คือรวมกัน รวมพลังนะครับปื๊ดขึ้นไปเนี่ยเราคาดหวังว่ามันจะขึ้นนะอ่า เดี๋ยวเราลอง อ่าค่อยไปดูนะครับว่ามันขึ้นจริงหรือไม่จริงนะมันอาจจะมีจริงบ้างเท็จบ้างนะทีนี้ไปขาลงบ้างนะครับขาลงก็จะเป็น อ่าจะเป็นโอ้ อ่าสมมติว่าเป็น bearish แล้วกันอ่านี่แท่งเล็กนะครับ แล้วก็มันไม่ยอมลงใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ไม่ลงอะมันติ๊กขึ้นมาเล็กๆ ตรงนี้แหละ โอ้ยเนี่ยบางทีเราก็เจ็บแสบเหลือเกินนะ หลอกเราได้สักพักหนึ่งเราก็คิดว่ามันจะขึ้นเปล่านะ ลงแดงมาอีกทีนะนี่อืดขึ้นมา เรากดขึ้นไปแล้วนะเสียอีกเอากดลงทีนี้เอาเฮ้ยหลอกเราหรือเปล่า ทีนี้เราก็คิดว่ามันน่าจะขึ้นอีกกดขึ้นไปอีก เสียนะ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งกดลงไม่ลงนะครับอ่า อันที่สองนะครับ กลุ่มที่สองไอ้กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองเออหลง อันนี้กดลงนะ อันนี้คือรูปแบบของ engulfing รวมกับ engulfing นะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะอ่านี่เหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวผมจะเปิดโค้ดให้ดูด้วยนะครับ ทีนี้ไปดู ทีละจุดเข้าเด้อนะครับ ว่ามันมีความแม่นยำแค่ไหนนะครับ ผมปิดตัวนี้ไปนะครับ ปิดไป เปิดขึ้นไปทีละอันนะครับ เปิดทีละอัน engulfing รวมกับ engulfing ครับทั้งขาขึ้นและขาลงมีหมายเลขหนึ่งกำกับนะครับนี่ บางอันก็แม่นนะบางอันก็เสียนะส่วนใหญ่แม่นนะครับนี่ อาจจะตามไม่ไม่ถึง สองสาม ไม้นะครับ ผมคิดว่าเอาได้นะนี่ ยกตัวอย่างอันนี้กดลงชนะนะอันนี้กดขึ้นผิดนะแล้วก็มาขึ้นนี่ขึ้นอีกเห็นไหมนี่เลขหนึ่งอันนี้นะนี่ ถ้าเรา money management ดีๆนะครับนี่ หนึ่งโอเค ถือว่าเยี่ยมนะครับอ่าถือว่ากะด้วยสายตาถือว่าดีนะตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไปทำพวก อี เอ ได้นะครับนี่รูปแบบนี้ นี่ เปี้ยงขึ้นไปโป้งลงมาเนี่ยได้หมดนะฮะอันนี้ก็ เอส แอล นะฮะไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วนะฮะ อ๋อโอ้อันนี้เสียเนาะอันนี้เสียเยอะเลย เอาเราลองเปิดตัว ตัวนี้ดู เอา อาร์ เอส ไอ มาช่วยมันจะช่วยได้หรือเปล่า อ่าอันนี้ก็ยังเสียเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเทรดเดอร์ เราสามารถที่จะปรับปรับปรับแก้ได้นะอ่าพวกนี้ modify ได้นะครับ เดี๋ยวผม ให้ดู source code นะครับไปดูอันที่สองนะ hammer hammer หรือ shooting star hammer ก็ขาขึ้นนะฮะบวกกับ engulfing นะครับขาลงก็จะเป็น shooting star บวก engulfing นะครับขาลง apply เข้าไป นี่ ก็พอได้นะฮะเอออันที่เสียมันจะเสียตลอดนะนี่ เราก็กรองนะฮะ หรืออาจจะกรองด้วยวิธีอื่นนะครับไม่เป็นไร อันนี้เราเทรดแบบ price is king นะครับ price is king เออภาษาอังกฤษ อืมใช้ได้นะครับเอออันนี้ที่เสียก็เสียแบบเสียไปเลยนะนี่อันนี้เสียเสียเลยนะ อืม ผมเปิดตัวนี้ไว้หรือเปล่า อ่า ตัวกรองของ อาร์ เอส ไอ นี่ต้องไปปรับนะครับปรับค่าใหม่ ดูภาพรวมจากสายตาก็พอใช้ได้นะครับถ้าถ้าเสียคือเสียไปเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้องตัด ไม่ต้องพะวงนะครับนี่ ไปต่อครับสูตรที่สาม สูตรที่สามทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยบาทนะเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนทางช่องได้ เอาไปประยุกต์ เทรดได้อีกหลายกระบวนยุทธนะครับ Invert Hammer นะครับกับตัว Hanging Man นะครับอ้าวเดี๋ยววาดรูปสักนิดหนึ่ง Invert อ่า Hammer ก่อน Hammer เนี่ยหน้าตาแบบนี้ ปืดนี่ มองว่าขึ้นต่อนะครับ Invert ตัว หัวคอร์สมันอยู่ด้านล่าง ก็ยังมองว่าขึ้นอยู่นะครับก็คือพยายามที่จะขึ้นแต่ว่าดันดันกลับมาตอนปิดสุดท้ายนะแต่ก็ยังมองว่าขึ้นอยู่นะขาลงล่ะเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น Shooting Star นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นี่อันนี้ทุบอ่าที่เขาบอกทุบทุบทุบเอาค้อนมาทุบเนี่ยค้อนแดงนะอ่า แล้ว Hanging Man ล่ะเหมือนกันนะครับ ปืดนี่ ขาขึ้นพยายามที่จะดันขึ้นไปนะดันดันดันโอ้ยโอ้ยหมดแรงหมดแรงโอ้ย วันต่อมานะครับหรือแท่งเทียนต่อไปมันก็ไหลลงมานะไหลลงมานี่อาการเดียวกันอันนี้ก็ทุกคนเห็นนะขาอันนี้นะ พยายามขึ้นพยายามขึ้นนะแต่พอดันลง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 นี่ราคาเปิดอยู่ตรงนี้นะปิดต่ำกว่าราคาเปิดขึ้นมานะนี่โอ้ตื่นมาปุ๊บหรือแท่งเทียนต่อไปก็มองลงนะนี่ ไปต่อนะครับ เปิดดูอ่า apply นะครับ มีไหมล่ะอ่ามีนะครับอ่ามันต้องมีนะนี่ อันนี้เห็นไหมนี่โอ้ยเสีย บางอันก็ชนะนะครับนี่ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด อืม มันก็มีเสียมีแพ้มีชนะไม่เป็นไรไปต่อครับไปต่อเอาไอเดียไปพัฒนาต่อ Morning Star นะครับกับตัว Evening Star นะครับบวก Engulfing เอาดูกันนะครับ มันจะเป็นยังไง มีออเดอร์ไหม เอาอย่าเงียบเอามีนะครับหมายเลขสี่ โอ้นี่พอใช้ได้นะ เอออันนี้ชนะเบอร์สี่ชนะเบอร์สี่เออเบอร์สี่เบอร์สี่แม่นนะครับมีสองออเดอร์ ปึ๊ดนี่ขึ้นไปแท่งต่อแท่งเบอร์สี่โอ้เบอร์สี่แม่นนะครับอ่าเบอร์สี่แม่น เบอร์สี่แม่นยำอุ้ยเบอร์สี่ดีดีมีเสียอันหนึ่ง ไปต่อนะครับเบอร์ห้าครับ เบอร์ห้าคืออะไร Piercing นะครับกับ Dark Cloud Cover นะครับนะ ไปดูกัน มีไหม มีนะครับเบอร์ห้าประหยัดไฟโอ้โห ไอ้ที่เสียก็มีนะ ตำแหน่งที่จะเสียก็เสียเหมือนเดิมนะครับอ่าโอ้นี่ ชนะอ่าอันไหนที่มันเป็นเทรนด์ดีๆเนี่ยมัน ได้นะครับนี่ได้ได้ โอ้นี่เสียทั้งได้ทั้งเสียนะนี่ แต่ภาพรวมดีนะครับ win rate ค่อนข้างดี ดูจากสายตาไม่ได้นับนะครับ ไปต่อนะครับอันที่หกนะพารามิคนท้องนะครับบวกกับกลืนกินนะครับ เข้าไป คนท้อง มาแล้วครับโอ้โหนี่ สวนขึ้นสวนลงนะครับโอ้ดีเหมือนกันนะนี่ เบอร์หก โอ้นี่แพ้ แพ้ ตำแหน่งที่มันจะแพ้เนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะก็คือการลักษณะของการ ขึ้นลงขึ้นลงแต่เฉียงขึ้นไปเรื่อยๆนะเนี่ยเนี่ยดูนะ อาการที่เราจะเทรดและเสียมันจะเป็นอย่างนี้นะ ขึ้นลงขึ้นเล็กๆอ่าขึ้นเล็กๆลงเล็กๆขึ้นเล็กๆลงเล็กๆขึ้นเล็กๆลงเล็กๆขึ้นขึ้นขึ้นลงอ่าขึ้น คือมันไม่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้เราจะเทรดง่าย นี่ ขึ้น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 เนี่ย ลงขึ้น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 ลงเนี่ยแบบนี้แบบนี้เทรดยากอ่า แบบนี้เทรดง่ายแต่เราจะรู้ได้ยังไงมันเป็นอย่างนี้นะซึ่งก็จะต้องอาศัยพวกโมเมนตัมนะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ เอาไปต่อจุดเข้าที่ เจ็ดครับ จุดเข้าที่เจ็ดก็จะเป็น ที โฟร์ bar ที โฟร์ bar คืออะไร ก็คือแท่งเทียนอ่าสมมติว่าขาขึ้นนะก็จะเป็นอ่าเขียวเขียวแล้วก็ พักแดงนะครับพักแดงแท่งหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเขียว ขึ้นไปแบบนี้นะครับเราก็มองว่าแล้วมันสาม สี่ไงก็คือสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สามนี้นะครับรูปแบบนี้วิ่งขึ้นไปนะครับ ขาลงก็เหมือนกันนะครับก็เป็นแดง แดง เขียว แล้วตามด้วยแดงนะครับลำพังตัวมันเองเนี่ยนะครับสามเนี่ย สามสี่บาร์เนี่ย มันก็มีโอกาสชนะอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เรามารวมกับตัว engulfing เข้าไปนะก็คือมีอีกชุดหนึ่งว่างั้นเถอะเเราไม่ยอมโดนหลอกง่ายๆนะสมมติว่ามันไม่ลงนะมีเขียวตรงนี้นี่ แล้วมีแดงอีกแท่งหนึ่งนี้นี่นะครับเอาละนี่ ลองดูซิว่ามันจะ work หรือเปล่า apply เข้าไปเอา apply เข้าไป มาไหม อย่าเงียบเอามานะครับนี่เห็นไหมฮะโอ้ความแม่นยำค่อนข้างดีนะ แต่เราอาจจะต้อง money management หรือไม่ก็ต้องเผื่อเวลานะครับนี่ โอ้นี่แพ้เด็ดขาดเลยนะครับ เออชนะก็มีแพ้แพ้ก็ต้อง เอส แอล นะครับไปต่อนะครับ จุดเข้าออเดอร์ที่แปดครับ ที่แปดก็จะเป็น last engulfing บวก engulfing นะ มันคืออะไรล่ะอ้าว last engulfing ก็คือ กรณีที่เป็นขาขึ้นใช่ไหมฮะ the last ก็จะ last last engulfing ฝั่งที่เป็นขาลงมานะครับ อันนี้ปกติเราต้องกดลงใช่ไหมครับเออกดลง แต่เผอิญว่ามันไม่ลงใช่ไหมครับ มันไม่ลงนะตรงนี้ก็จะเป็นแท่งเขียวกลับขึ้นไป อาจจะเป็นเขียวเล็กๆหรือเขียวน้อยๆก็ได้ตรงนี้นะจากนั้นเสร็จปุ๊บ ตามด้วย อ่าอันนี้อาจจะเป็นแดงขึ้นมาอีกแท่งหนึ่ง อ๋อวาดผิดขออภัยนะ วาดผิดวาดผิด บูขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแท่งเขียวอยู่ตรง นี้นะครับ ก็คือกลุ่มนี้ เดี๋ยวเราไปดูโค้ดว่าถูกหรือเปล่า แล้วก็อันนี้เหมือนจะลงแต่ไม่ลงนะแล้วก็อันนี้พลิกกลับขึ้นมาเป็น เป็นเป็นบูนะครับก็คือสามแท่งนั่นเองนะอันนี้ เดี๋ยวเบอร์ที่แปดสักครู่นะตรวจสอบก่อนนะครับ ผมเขียนอะไรไว้ แปด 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 หนึ่ง สอง บูสามสี่ห้าอ่าหนึ่งสองสามสี่เอ๊ะ โอ้ถูกแล้วนะครับเออ อ๋อนี่ เราดูภาพจริงนะครับ กรณีขาขึ้นมันจะต้องเป็นตัว bear ขึ้นมาก่อนผิด วงผิด อันนี้ bear นะครับ bear อ่า bear engulfing นะครับแล้วก็ตามด้วย bull engulfing นี่ขึ้นไปนะ อันนี้ก็เหมือนกัน the last นะครับอันนี้ last สุดท้ายแล้วก็ตามด้วยอันนี้ก็คือ สู้กันว่างั้นเถอะก็คือ bull engulfing นะครับสู้กับ bear engulfing เนี่ยครับนี่ มันต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะนะครับ อ้าวนี่เราลองดูกันนะเบอร์แปดนะเบอร์แปด โอ้เบอร์แปดใช้ได้นะครับนี่ เบอร์แปดเออเบอร์แปดใช้ได้ อู้อู้ ว้าวว้าว ทำเสร็จก็เพิ่งมารีวิวพร้อมๆเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับต่อไปครับเบอร์ที่เก้านะครับ engulfing บวก last engulfing บวก engulfing นะครับบึ๊บเข้าไป อย่าเงียบนะครับโอ้มาแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูโค้ดกันนิดหนึ่งนะ เบอร์ที่เก้าเขียนอะไรไว้โอ้มันเรียงกันอย่างนี้นะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะเราอาจจะต้องมีแก้อันนี้ลงปึ๊บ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 โอเค อันนี้ลงอันนี้โอเคอ่ะเอาใหม่นะทีนี้เราลองแก้เบอร์ที่เก้าใช่ไหมครับเบอร์ที่เก้าเรา เอาไอเดียมาจากอันนี้ดีกว่าสาม สามแล้วต่อด้วยห้าลองดูนะครับอ่า อ่า ปึ๊บเข้าไป มีไหมล่ะ โอ้มีนะครับ ความหมายก็คือสวนกันอะ bull ขึ้นมาก่อน มันไม่ขึ้นนะครับ เอาละทีนี้ bear สวนกลับมาไม่ลงอีกนะ bull สวนกลับขึ้นไปนะครับนี่สามชุดนะครับ สู้กัน ไม่ค่อยมีออเดอร์นะ แต่ถ้ามีออเดอร์แล้วมันก็ค่อนข้างแม่นอยู่เหมือนกันนะนี่สามชุดนะครับ Engulfing สามชุดโอ้ไม่ค่อยมีออเดอร์เท่าไหร่ แต่มีแล้วแม่นนะครับนี่ อันนี้สวนกันนะ อันนี้บึ้ดขึ้นไปบุ๊บลงมาบึ้ดขึ้นไปนี่ เอออันนี้ได้หมดนะครับ แต่ถ้าเราลองปรับดูหนึ่ง สามอ่าเราเปลี่ยนเป็นสองนะครับ เรียงกันเลยนะครับสอง สามออเดอร์มันเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าความแม่นยำก็จะหายไปบึ๊บเข้าไป รอสักครู่ โอเค นี่นะฮะโอ้นี้สวนไปสวนมานะครับ ขออนุญาตกลับมาใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับสาม สาม ห้า ห้า save ไปนะครับ ต่อไปครับ เบอร์ที่เท่าไหร่ เบอร์ที่สิบนะครับอ่าเบอร์ที่สิบก็จะเป็น piercing นะครับ บวกอ่า hammer กับ shooting star ลองดูนะครับ มีความแม่นยำไหม มาโอเคพอไปวัดไปวาได้นะครับ นี่ ก็จะมีแพ้แพ้เด็ดขาดก็มีนะ แพ้เด็ดขาดคือแพ้แล้วไม่ไม่สามารถแก้ได้นะครับนี่ไปต่อนะครับ เบอร์ที่สิบเบอร์ที่สิบเอ็ดอ่าเบอร์ที่สิบเอ็ด engulfing บวก T โฟร์ bar มีอู้ว้าวเออไอที่แพ้ก็มีนะครับเพื่อนๆเด้อนี่ อันนี้ชนะ อันนี้แพ้เด็ดขาดนะ จะขึ้นไม่ขึ้นนะ ลง อ่านี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดราคาปิด ราคาปิดมากกว่าอ่าเดี๋ยวไปดูสูตรนิดนึงนะครับหนึ่งสี่หนึ่งสองสามสี่อันนี้ถูกต้องนะครับ เป็น bull bull bear bear ถูกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูการคำนวณของตัว ที โฟร์ bar สิ bear ราคาปิด น้อยกว่า Open ราคาปิดน้อยกว่า Open ใช้ Open เหรอ ราคาปิด ราคาปิดหนึ่งราคาปิดหนึ่งอันนี้บอกว่าเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ราคาโอ low ใช้ low นะครับ low หนึ่ง low สอง low สักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้น้อยกว่า low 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 มีอันเดียว เอาเพิ่มอีกอันแล้วกันนะครับ เพิ่มอีกอัน เดี๋ยวค่อยอธิบาย ก็คือ start ขาลงใช่ไหมครับเดิมเนี่ย มันจะต้องเป็นอย่างนี้ เขียว อันนี้แดง อันนี้แดง ก็คือราคาปิดอันนี้นะราคาปิดแดงเนี่ย มันจะต้อง ต่ำกว่าโลของแท่งอันนี้แท่งอันนี้ด้วยนะแต่ของเดิมเนี่ยมัน มันต่ำกว่าโลที่สองอันนี้นะครับโลหนึ่งไม่ได้เอานะครับโลหนึ่งคือนี้นี่โลสองนะครับ อ่า โอเคเราเพิ่มเลยนะเพื่อความเด็ดขาดนะครับโอ้ผิด อันนี้สองอันนี้หนึ่งเซฟไป แล้วเราก็ไปแก้บู บูบูบู บูทีโฟโอเคอันนี้ต้องมากกว่า เอาให้มัน ชัดเจนกันไปเลยนะครับมันนี้หนึ่ง เซฟเข้าไป มีไหม มาแล้วครับโอ้โห เอาละทีนี้ก็เด็ดขาดแล้วครับอ่า แพ้เด็ดขาดก็มี โอ้ชนะเด็ดขาดก็มี เออนี่ดีนะครับสิบเอ็ดใช้ได้นะฮะอันนี้ที่แพ้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะนี่ มันเหมือนจะไปแต่ไม่ไปนะครับอืม โอเคไม่เป็นไร ทีนี้เราลองมาเปิดทั้งหมดดูนะครับ default เลยนะแล้วก็อันนี้เราสามสิบแล้วก็อันนี้เป็น enable นะครับแล้วก็อันนี้เปิดทุกอันนะครับเปิดดู จุดเข้าเดอร์โดยรวมทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ money management เอานะครับเราอาจจะเทรด all in ไม่ได้หมดนะครับอ่านี่แต่อย่างน้อยเราเทรด ตาม price action นะครับอ่า price is king นี่ ว้าว นะครับไม่หลงแน่นอนนะครับเทรดไปตาม price action นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะสนับสนุนสนับสนุนนะครับก็ห้าร้อยบาทส่วนเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะพิมพ์เองนะครับเดี๋ยวผมสไลด์ วิวให้ดูนะครับปึ๊บเข้าไป ปึ๊บเร็วๆนะครับอันนี้ก็ไปหยุดเอานะครับแล้วก็พิมพ์ตามนะครับอ่านี่ ไล่มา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  ปึ๊บสามร้อย เก้าบรรทัดนะครับเซฟไป สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ